เอาฤกษ์เอาชัยทำพิธีบวงสรวงกันแล้วนะครับเพราะว่าที่วัดอินทราวาสหรือว่าวัดประดู่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครกำลังจะจัดงานวันสงกรานต์ครับซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของที่นี่เลยครับ ทุกปีก่อนเริ่มงานพระครูปลัดช่วงศีลวัฒโนเจ้าอาวาสวัดจะได้มีการทำพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณวัดทั้งหมด สิบสอง จุดครับรวมถึงหลวงพ่อโตหลวงพ่อจำปาที่ชาวชุมชนนับถือศรัทธาด้วยครับ
ปกติสงกรานต์เราจะจัดใหญ่ทุกปีนะครับ อย่างน้อยก็ห้าคืน ห้าวันห้าคืน ก็จะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด เราก็จะบวงสรวงแบบนี้นะฮะ ที่เราเห็นอยู่ แล้วก็ สิบสอง เราก็จะมีการทอดพระป่า ถวายพระป่า แล้วก็มีการบังสกุลบรรพบุรุษ อย่างวันที่ สิบสาม เนี่ย ช่วงบ่ายโมงจะมาสังเกตดูได้ คนจะมาส่งน้ำพระ ของเราจะเปิดให้ส่งน้ำพระพุทธ พระพุทธพระสงฆ์ด้วยตรงนี้ก็จะเยอะมากครับ เยอะประมาณทักประมาณบ่ายสามโมง อย่างเงี้ยนะ เยอะ เยอะจริงๆเลยล่ะ
อย่างที่บอกนะฮะนอกจากกิจกรรมทางประเพณีแล้วที่เด็ดสำคัญของวัดที่นี่ก็หนีไม่พ้นขนมหม้อแกงปิ้งนะฮะที่ทุกคนจะต้องหิ้วกลับบ้านและก็สั่งจองกันจนทำขายแทบไม่ทันเลยคุณผู้ชมซึ่งแม่ครัวจิตอาสาทุกคนเขาตั้งใจเตรียมวัตถุดิบชั้นดีเอาไว้ทำขนมเตรียมมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบสำคัญอย่างมะพร้าวน้ำตาลไข่เป็ดซึ่งทุกวัตถุดิบล้วนมีแหล่งที่มาที่ไปแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากแรงศรัทธาของประชาชนที่มีต่อวัดประดู่ด้วยนะครับ ส่วนผสมเหล่านี้ถูกนำมาทำเป็นขนมหม้อแกงปิ้งสูตรโบราณนะฮะหลายคนอาจจะไม่คุ้นกับหม้อแกงปิ้งบอกเลยว่ากว่าจะได้กินไม่ง่ายเลยครับ ป้าป้าแม่ครัวจิตอาสาเขาบอกว่าแม่กว่าจะได้กินต้องนั่งหน้าเตาปิ้งขนมปังนานถึงสามชั่วโมงครับขนมปังปิ้งขนมปิ้งนะฮะถาดหม้อแกงบนตะแกรงก็จะปิดด้วยสังกะสีแล้วก็สุมกาบมะพร้าวเผาจากด้านบนด้วยซึ่งขั้นตอนนี้เองฮะที่จะทำให้ขนมหม้อแกงปิ้งที่นี่เรียกว่าเป็นหม้อแกงปิ้งจริงๆแล้วฮะ เมื่อหน้าขนมสุกเขาก็จะสุมไฟด้านล่างต่อเพื่อทำให้ขนมสุกเท่ากันนะครับขนมก็จะได้เนื้อเนียนเสมอกันทั้งชิ้นด้วยบอกเลยว่าต้องใช้ความชำนาญในการควบคุมปริมาณไฟให้คงที่ครับเป็นเคล็ดลับที่กลุ่มแม่ครัวชุมชนสั่งสมประสบการณ์กันมามากกว่า ยี่สิบ ปีครับ
เตาอบมันไม่ค่อยสุก ถ้าบางมันถึงจะสุก ไอ้นี่มันหนา ชิ้นหนึ่งเนี่ยร่วมครึ่งโลนะ เมื่อวานลองชั่งดูนะ ชิ้นเนี่ยที่ว่าขายเจ็ดสิบห้าบาทนะ ครึ่งโล แต่ของเราใช้กะทิ สดๆ เอาหัวล้วนๆที่ใส่ไปที่เห็นนั่นน่ะ หัวล้วนๆเลยไม่มีหางเลย นะหกสิบโลคั้นได้สองหม้อ สองหม้อแค่นั้นน่ะ ไข่พันก็สองมะพร้าวหกสิบโล ไข่พันหนึ่งนะ ก็ไม่มีไม่มีอะไรมาก น้ำตาลก็ยี่สิบโล ร้อยละสองโล ร้อยละสองโลนี่นั่นเลยนะแบบว่ามาตรฐานหวานเหมือนเท่ากันหมด แบบนั้นแหละ ที่ใส่น้ำมันนะคือให้หน้ามันไม่หน้ามันไม่แห้งหน้ามันจะมันจะชื้นมันจะน่ากินน่ะแบบนั้นแหละปีละครั้ง ปีที่นี่ปีนี้สองครั้ง ก็เลยช่วยวัดเนี่ยวัด ดีใจ ดีใจมากเลยที่วัดได้เงินเยอะแยะเหนื่อยไม่ว่า
ซื้อขนมมะแกงครับเป็น ของดังที่นี่ครับ แล้วก็เม็ดขนุนก็เอาไปเป็นไปฝากที่ญาติที่เขาใหญ่ โคราชอะไปก็วันนี้ก็จะเดินทางไปเที่ยวกัน ก็ซื้อไปฝากฝากซื้อไปทุกปีแหละครับขนมมะแกงต้องต้องสั่ง เพราะว่าคิวรอกันเยอะมากเลย ผมต้องโทรมาสั่งจองคืออันเนี้ยเขาใช้มะพร้าว มะพร้าวสวนแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลโตนดแท้ มันจะหวานมัน อร่อยกว่าที่อื่น
ผม confirm อีกหนึ่งเสียงเพราะมีโอกาสได้ชิมแล้วอร่อยจริงๆนะฮะแล้วก็การันตีจากภาพได้เลยคุณผู้ชมลูกค้าที่มารอซื้อหม้อแกงเขาเยอะจริงๆนะครับบางคนโทรมาสั่งจองไว้ล่วงหน้าก็มีนะครับส่วนบางคนก็มารอซื้อที่หน้าร้านพอถึงเวลาที่ขนมสุกพอดีเพราะต้องปิ้งสามชั่วโมงลูกค้าก็จะได้รับขนมไปอย่างนี้นะฮะ แต่ที่นี่บอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่ขนมหม้อแกงปิ้งนะครับเพราะว่าเขายังมีทีเด็ดอีกคุณผู้ชมก็คือมีขนมเม็ดขนุนด้วยฝอยทองครับแล้วก็ทองหยอดฝีมือของป้าๆในชุมชนก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับเพราะที่นี่เขาใช้ไข่แดงล้วนจากไข่เป็ดอย่างดีมาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำครับ ซึ่งเม็ดขนุนจะมีความต่างจากที่อื่นนะฮะเพราะว่าที่นี่จะใช้เผือกเป็นหลักแล้วก็มีการผสมถั่วเล็กน้อยเพื่อทำให้เนื้อสัมผัสละมุนมากขึ้นใครที่อยากลิ้มลองความอร่อยสามารถซื้อได้ที่วัดอินทราวาสในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับซึ่งเงินที่ได้จากการขายขนมทั้งหมดเมื่อหักค่าใช้จ่ายก็จะนำมาบำรุงวัดด้วยครับ ส่วนถ้าแวะซื้อขนมแล้วอย่าลืมต่อกันช่วงเย็นเลยนะฮะชมคอนเสิร์ตจากศูนย์สื่อศิลปวัฒนธรรม ThaiPBS การันตีความสนุกแน่นอนนี่เห็นบรรยากาศการซ้อมของศิลปินไปแล้วนะครับเพราะว่าสารพันลั่นทุ่งบางเขนจะขนทัพศิลปินแล้วก็ยกเวทีไปจัดแสดงคอนเสิร์ตกันที่วัดอินทราวาสในงานสงกรานต์บานฉ่ำลั่นทุ่งวัดอินทราวาสนะครับวันที่ สิบสาม เมษายนนี้จะเจอกับศิลปินแห่งชาติคุณแม่ผ่องศรีวรนุชอาเสรีรุ่งสว่างครับมีแนนซี่ท็อปไลน์ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วฮะเป็นกุหลาบร้อยรัศมีมีสัญญาพรนารายณ์ด้วยแล้วก็วันที่ สิบสี่ จะเจอกับอ้ำนันทิยาต้อยหมวกแดงแล้วก็อ้อยกระท้อนครับเจอกันได้เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศไปพูดถึงเรื่องของวงการภาพยนตร์กันบ้างคุณผู้ชมฮะปัจจุบันเราเห็นเวลาหนังหนึ่งเรื่องออกฉายเนี่ยแน่นอนมักจะมีเรื่องของการวิจารณ์การรีวิวตามมากันเยอะเลยแต่ปัจจุบันเส้นแบ่งระหว่างงานวิจารณ์ภาพยนตร์กับงานรีวิวแทบจะแยกกันไม่ออกครับประเด็นนี้เองทำให้ปัจจุบันนักวิจารณ์อาวุโสอย่างกิติศักดิ์สุวรรณโภคินซึ่งคลุกคลีอยู่ในวงการภาพยนตร์ไทยมาร่วม หกสิบ ปีตัดสินใจบอกตอนนี้ยุติงานวิจารณ์แล้วนะครับแต่ยังคงทำงานเบื้องหลังส่งต่อความรู้ติดตามเรื่องนี้จากรายงานมองมุมหนังครับ
ผมก็เห็นว่าเขามีแบ่งนะ คือ บางคนเขาไม่ถือว่าวิจารณ์หนังหรอก บางคนเป็นแค่รีวิว คือดูหนังมาแล้วก็เอามาเล่าแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ มีบางคนเขาก็จะวิจารณ์จริงๆ แต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยได้อ่านนะ อย่างนั้นหรอกนะ แล้วตัวผมเองจริงๆแล้วตอนนี้ผมไม่ได้วิจารณ์อะไรเลย นั่น เมื่อปีที่แล้วผมวิจารณ์แค่สองเรื่อง
เพราะแพลตฟอร์มการวิจารณ์ที่เปลี่ยนไปจากงานหน้ากระดาษสู่ตัวอักษรออนไลน์ จนทำให้การวิจารณ์หนังที่มีทั้งศาสตร์และศิลป์อย่างในอดีต ถูกเปลี่ยนเป็นงานรีวิว เน้นยอด engagement บนโซเชียลมีเดียอย่างที่เกิดขึ้นในหลายปีหลังมานี้ กลายเป็นปัจจัยที่ทำให้ปัจจุบัน นักวิจารณ์ภาพยนตร์อาวุโสชั้นครู อย่างกิตติศักดิ์สุวรรณโภคิน ตัดสินใจยุติบทบาทงานวิจารณ์ที่ทำมามากกว่า หกสิบ ปี นับตั้งแต่เรียนจบรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยใช้วิชาด้านสังคม จิตวิทยา วรรณศิลป์ และประสบการณ์การดูหนังตั้งแต่วัยเพียง สิบสอง ปี มาเป็นเครื่องมือวิจารณ์ โดยไม่ได้ศึกษาภาพยนตร์โดยตรง อาศัยความรู้นอกตำราเท่านั้น ในฐานะนักวิจารณ์รุ่นบุกเบิกที่เริ่มมาตั้งแต่หนังเรื่องโทนปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ของเปียกโปสเตอร์ ซึ่งงานเขียนถูกนำไปติดไว้หน้าโรงภาพยนตร์ จนสร้างกระแสให้ตัวหนังได้ไม่น้อย จนถึงการเป็นต้นแบบให้กับนักวิจารณ์ในยุคปัจจุบัน ทำให้ล่าสุดกิตติศักดิ์สุวรรณโภคิน ได้รับรางวัลจากสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย กับรางวัลเชิดชูเกียรติผู้มีคุณูปการต่อวงการภาพยนตร์ไทย กับการวิจารณ์ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาฝีมือคนทำหนัง สมฉายา เอนไซโคลพีเดียภาพยนตร์เคลื่อนที่ หรือสารานุกรมภาพยนตร์เคลื่อนที่
ถ้าเอาตามแบบของเกอเต้เลยนะ หนึ่งคือวัด ไอ้ที่เราได้ดูเนี่ยคืออะไร ก็หมายความว่า เราต้องรู้ว่า มันเป็นศิลปะ ชนิดไหนหนังมันก็มีหลายประเภทอะไรแต่อะไรเงี้ยแต่ละประเภทมันก็มีจุดประสงค์มีความมุ่งหมายมีวิธีการของมันเราต้องรู้ก่อน นะ แล้วก็คอนเทนต์ของมันคืออะไร นะ สองเขาทำยังไง ถ้าเขาทำถ้าเราร้องไห้เนี่ยเขาทำยังไงเราถึงจะร้องไห้ เราถึงได้ร้องไห้ แล้ว สุดท้ายก็คือ แล้วงานนี้มันมีคุณค่าแค่ไหนเนี่ยหลักการของของเกอเต้มันก็มีอยู่แค่นี้ เขา เขาอยากจะ <laughs> เขาก็อยากจะเป็นที่รู้จักอยากจะมีชื่อให้เป็นที่รู้จักกันบ้าง แล้วแล้วมันมีผลตามมาเยอะ คือจากอย่างที่บอกตะกี้เนี่ย จากเป็นนักวิจารณ์พอพอมีคนรู้จักมากเข้าหน่อยอ้าวมหาวิทยาลัย เชิญตัวไปสอนภาพยนตร์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็ มันมันก็มีผลอยู่อย่างนี้คนที่เข้ามาแบบนี้มันก็มีอ่ะ แต่ว่า คือ เอาจริงๆแล้วก็คือพวกนี้แหละที่ทำให้ผมเลิกวิจารณ์
แม้จะวางมือจากงานวิจารณ์ภาพยนตร์ไปแล้ว หากประสบการณ์และความรู้ที่สั่งสมในวิชาชีพของกิตติศักดิ์สุวรรณโภคินมาร่วม หกสิบ ปี ยังถูกส่งต่อให้นักศึกษาวิชาภาพยนตร์ในฐานะของอาจารย์พิเศษ รวมถึงยังคงเปิดคลังความรู้ชวนดูหนังตั้งวงคุย ผ่านกิจกรรมดูหนังคลาสสิกกับกิตติศักดิ์สุวรรณโภคิน ที่จัดขึ้นที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชนทุกๆสองเดือน กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน บรรยากาศช่วงหยุดสุดสัปดาห์สงกรานต์อย่างนี้นอกจากที่วัดอินทราวาสตลิ่งชันจะมีกิจกรรมของสารพันลั่นทุ่งบางเขนหลายพื้นที่ยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับบรรยากาศงานสงกรานต์จะมีที่ไหนบ้างพาคุณผู้ชมไปดูเป็นตัวเลือกเพื่อจะได้เดินทางไปดูกันครับ กิจกรรมสรงน้ำพระธาตุและเทวดานพพระเคราะห์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครช่วงสงกรานต์นี้ สิบสี่ สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนครับที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครก็จะมีกิจกรรมสรงน้ำพระธาตุและเทวดานพพระเคราะห์เพื่อความเป็นสิริมงคลในปีใหม่ไทยครับโดยอัญเชิญพระธาตุในพระกรันซึ่งเดิมประดิษฐานในก้านพระรัศมีของพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปองค์สำคัญซึ่งประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พระราชวังบวรสถานมงคลมาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยเทวดานพพระเคราะห์เก้าองค์ผู้เป็นเจ้าเรือนชะตามนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิดจนตายตามความเชื่อโบราณครับได้แก่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหูและพระเกศมาให้ประชาชนได้สักการะบูชาและสรงน้ำขอพรณศาลาสำราญมุขมาศเนื่องด้วยในสมัยโบราณคนไทยมักไม่นิยมนับอายุตามวันเกิดครับแต่จะนับตามการเถลิงศักราชใหม่ในช่วงปีใหม่ไทยซึ่งก็คือช่วงสงกรานต์หากปีใดมีความป่วยไข้หรือทราบว่าถึงเวลาเปลี่ยนทักษาโดยเฉพาะเจ้านายก็จะขึ้นเกยส่งเทวดาเก่ารับเทวดาใหม่โดยเชื่อว่าจะนำพาสิริมงคลมาพร้อมศักราชใหม่ครับสามารถไปร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระธาตุและเทวดานพพระเคราะห์ได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาครับ ส่วนประเพณีสงกรานต์ที่วัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีครับ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้มีงานประเพณีสงกรานต์สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่วัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีโดยวันที่ สิบสาม เมษายนนี้เวลา แปดโมงตรงจะมีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์แห่รอบตลาดเมืองเพชรบุรีและร่วมปิดทองหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ส่งน้ำพระก่อพระเจดีย์ทรายได้ทุกวันตลอดงานครับ สงกรานต์ถนนข้าวหอมมะลิจังหวัดร้อยเอ็ด สองวันเต็มเลยครับ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนที่ถนนข้าวหอมมะลิหน้าบึงพลานชัยสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจัดงานสงกรานต์ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยหนึ่งรูปครับประกวดผู้สูงอายุประกวดอาหารถิ่นอีสานรดน้ำดำหัวขอพรพร้อมกับขบวนแห่สงกรานต์รอบเมืองร้อยเอ็ดครับ ส่วนคืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอย่าลืมละครของ ThaiPBS จังเมลจดหมายที่ไม่ถูกเปิดนะครับจะเป็นเรื่องราวความเข้มข้นยังไงบ้างไปเอากำลังใจลุ้นกันด้วยติดตามต่อได้นะครับ
ทำอะไรกัน
ผมว่าผมได้รูป
ที่บอกว่าออกแรงเพราะต้องตามจับตัวบินที่พยายามวิ่งหนีเมื่อจับได้บินก็สารภาพครับว่าเขามาป้วนเปี้ยนใกล้ๆกับโบเพราะเป็นห่วงน้องแต่ก็บอกว่าตัวเองไม่ใช่คนบงการให้โบมาเป็นเด็กเดินยานะครับเมื่อบินเจอโบที่บ้านครูอาร์ตสองพี่น้องดูรักและสนิทสนมกันดีจนทำให้ทีมจังเมลเนี่ยเชื่อใจบินมากขึ้นและคิดว่าบินน่าจะไม่มีทำไม่มีทางทำร้ายน้องแน่ๆแต่ถ้าไม่ใช่บินถ้าอย่างนั้นจะเป็นใครคุณผู้ชมมาเอาใจช่วยได้นะครับ
เขากลัวว่าเราจะรู้ว่าบินอ่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่โบโดน
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคืนนี้ครับส่วนนี้หมดเวลาของไทยบันเทิงแล้วนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลอยตามตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญา หันตามองหน้าทำไม อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรมอาลาแหลมอยู่บนฟ้าเต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระดากกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย
ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์มรดกโลกทางวัฒนธรรมของไทย เทศกาลแห่งความสุขของคนไทย สรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ เล่นสาดน้ำอย่างระมัดระวังและช่วยกันประหยัดน้ำลดภัยแล้ง เดินทางกลับบ้านพบปะครอบครัวสุขสันต์ ร่วมเฉลิมฉลองสงกรานต์ปลอดแอลกอฮอล์ ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ รักษาวินัยจราจร ด้วยความห่วงใยจาก ThaiPBS สุขสันต์วันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทย
ตลาดแหล่งรวมวัตถุดิบมากมาย เพื่อนำไปปรุงเป็นเมนูอาหาร และมีตลาดก็ต้องคู่กับของกินแสนอร่อยมากมาย ความอร่อยของเมนูก็เปรียบเหมือนประตูสู่วัฒนธรรมนั้นๆ ที่เราจะได้รู้จักวัตถุดิบ รสชาติ และวิธีการกิน แต่ก่อนที่จะได้เรียนรู้ผ่านอาหารได้นั้น ส่วนหนึ่งต้องถูกส่งต่อผ่านมือของผู้รังสรรค์เมนูอาหาร จนกลายเป็นวัฒนธรรมส่วนผสม หรือ cook culture
อาหารก็ไม่มีพรมแดนเนาะผู้ออกแบบอาหารนะคะ สามารถออกแบบได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผู้บริโภคก็สามารถเลือกทานได้ค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ
น้ำสลัดไม่จำเป็นต้องสูตรตายตัว ก็อาจจะมีการดัดแปลงนิดหน่อยเพื่อให้เข้ากับยุคกับสมัย เพื่อที่ว่าแต่ละเพศแต่ละวัยอาจจะทานได้อย่างเงี้ยค่ะ
เรายังคงอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะผักผลไม้ตามฤดูกาล ในตอนที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วว่า คนเชียงใหม่มีผักมากมาย ที่นิยมมาทานคู่กันกับลาบเหนือ บางก็ทานสด บางก็นำมาลวกจิ้ม ทานกับน้ำพริกหนุ่ม หรือน้ำ